ครับวันนี้โมตาดมารีวิวนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็กรองแอร์นะครับ เอ่อสั่งมาจาก Shopee นะครับ ชุดนี้จะเป็นกรองอากาศกับกรองแอร์เนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ มาดูกันเลยว่า มันดีหรือไม่ อันนี้จะเป็นกรองแอร์นะครับกรองแอร์ เดี๋ยวเราไปใส่ ปึ๊บ อย่าลืมฉีกถุงนะครับอย่าลืมฉีกถุง อ่ามันจะมีทิศทางของมันอยู่ นะครับ ปั๊บ ลายนี้ นะครับ จะเป็นลูกศรนะครับลูกศรของมัน นะครับเวลาเราใส่เข้าไป นะครับ อ่ะเรามาดูตัวต้นตำรับก่อนว่าลูกศรนี่มันชี้ขึ้นหรือเอาลงนะครับ มั่นใจเหมือนกัน ปึ๊บ เราก็ปลด ออกมา เริ่มตัวเดิมครับตัวเดิม จะออกมาลักษณะนี้ อย่างนี้ตัวนี้ตัวของอ่าโรงงานนะครับเขาจะทำลูกศรชี้ลงเห็นไหม Air Flow นะครับ Air Flow ฉะนั้นตัวนี้มันไม่มีนะครับ พอมันไม่มีเราก็มา อ่ะดูตัวนี้ Air Flow ก็เอาลงนะครับ เห็นไหม อ่าดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะขนาดเท่ากันนะ เท่ากันนะครับแล้วก็ทิ้งไปพวกนี้สภาพมันสกปรกตันละใช้ได้สองสามปีแล้ว นะครับลูกค้าลืมเปลี่ยนเขาก็เลยสั่ง มาให้เปลี่ยนให้จัดให้เลย ปึ๊บเข้าไป นะครับ เป๊ะเรียบร้อยนะครับแน่น ครับแล้วก็ใส่ชุดนี้แล้วก็ นะครับเข้าไปบางรุ่นก็จะขันสกรู นะครับแต่ตัวนี้เราก็บีบด้านข้างสองข้าง ปั๊บเสร็จสิ้นครับเปลี่ยนกรองแอร์มาดูเปลี่ยนกรองอากาศ กรองอากาศนี่ก็มันมาแพ็คคู่ อ่าเป็นรุ่นของ Mazda ปั๊บ ทุกวันนี้ซื้อขายของก็มันง่ายนะครับ นะ ช็อปได้ทั้งออนไลน์ เราจะเปิดดูกรองแอร์กรองอากาศกรองแอร์เปลี่ยนไปแล้วปึ๊บ เชฟ ขึ้นมาลองดูเนี่ย ปึ๊บเปิดกิมล็อกแล้วก็ออกมา เห็นไหม ความแตกต่างนะครับการใช้งานมา ต้องหมั่นดูแล มันหนักขึ้นนะครับ นะฝุ่นเดี๋ยวเคาะเคาะให้ดูตรงนี้ กรองพวกนี้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับไม่ต้องไปทำความสะอาด นะครับเปลี่ยนใหม่เลย สองหมื่นโลสามหมื่นโล ใส่เข้าไปรถเราจะได้ ทนทานยืดอายุการใช้งานนะครับกรองอากาศ จะได้ ประหยัดน้ำมัน ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จสิ้นครับเปลี่ยนกรองอากาศและกรองแอร์นะครับ Mazda เรียบร้อยโอเคครับ